เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนั้นอะไรอะไรอะไรไหนดูซิ Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Prerunner <laughs> วันนี้แซมเปิดตัวแปลกมานิดนึง ก็จะเป็น Toyota Revo นะครับ ตัวนี้ปี 2017 ที่เป็นตัว Prerunner ตัวนี้เป็น Prerunner บอกว่าแซม มันพิเศษยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวหน้า Rocco นะ ราคา 579,000 บาท แต่ตัวนี้ที่พามาดูนะครับ มารีวิวก็ จะเป็นตัวปี 17 นะครับเขาเรียกว่าหน้าหมูนะ ซึ่งตัวนี้ราคาแบบแม่ 499,000 บาทแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบๆอ่ะผมขออนุญาตเข้า intro ก่อน สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ด ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมแซมที่ปรึกษาการขายเบอร์โทร 0834402297 นะครับ หรือจะ add ไลน์ผมที่เบอร์นี้ก็ได้ RDD รถดีเด็ดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลมา <laughs> วันนี้มา intro แปลกๆนะแซมนะ <laughs> ก็ในส่วนของคันนี้ครับจะเป็นตัว Prerunner นะครับ ปี 2017 ซึ่งแม่ราคานี่น่าจะเร้าใจ หลายๆ ท่านแน่นอนเลย ราคานะผมเปิดก่อนเลย 449,000 บาทเท่านั้น สภาพภายนอกถือว่าสวยนะครับตำหนิมีไหมแซม มีตรงนี้นิดนึงนะ ซึ่งตรงนี้ครับน่าจะเป็นรอยข่วนมารอยเฉี่ยวมานิดนึง ซึ่งตรงนี้ครับถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดให้นะ แต่ส่วนภายนอกนะครับอื่นๆที่เป็นเหล็กนะครับที่ไม่ใช่ตัวพลาสติกชิ้นนั้นก็ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรนะ จากเท่าที่ดูไม่มีตำหนิจริงๆไม่มีตำหนิจริงด้านหลังเขียนมาเลยนะครับว่า Hilux Revo นะครับ นี่ได้เป็นตัว E นะ สภาพภายนอกเขาสวยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์มาด้วยนะ เราเวลาเราถอยหลังจะดังติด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 นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าโอเคนะโอเคนะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่าว่าภายในเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มาวันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆ เพราะว่าเขาอยู่ข้างในเนี่ยออกไปข้างนอกไม่ได้เลยแน่นนึบเลยครับ คือแบบแม่ เสียดายเสียดายเพราะรถอยู่ด้านในนะครับ ก็อันนี้เลขไมล์นะครับกับ โตโยต้าคันนี้ 155,377 กิโลเมตรนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะแบบนี้นะ แล้วก็ได้เป็นโหมดปรับแบบนี้ด้วย จะเป็น โหมด Eco นะครับ แล้วก็จะเป็นโหมดที่เป็น PWR นะครับ ซึ่งโหมดนี้จะเอาไว้เร่งแซงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับที่เป็นแอร์นะครับ แอร์ปรับความเย็นปรับอุณหภูมิ แล้วก็ ปรับให้ลงแบบช่วงด้านบนนะครับ ช่วงด้านล่างแบบนี้ถือว่าโอเคนะเขาให้มาด้วย แล้วก็ ตรงนี้ครับคอนโซลหน้าเขาจะให้เป็นแบบสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มี USB แล้วก็ 3.5 เพิ่มขึ้นมาอีก 1 จุดด้วย ผมว่าโอเคนะเขาให้มาค่อนข้าง โอเคเลย พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับ วางสายรับสายตรงนี้นะ ภายในสวยครับ ก็พวงมาลัยเนี่ยเขาหุ้มหนังมาแล้ว แล้วก็คอนโซลดูแบบดีไซน์ค่อนข้างโอเคนะครับ ค่อนข้างโอเค ช่องแอร์ฝั่งนี้แล้วก็ปรับกระจกปรับแอร์นะปรับกระจกนะครับ แล้วก็เป็นกระจกพับได้ตรงนี้นะ เบาะนะครับเขาให้เป็นแบบสีน้ำตาลมาแบบลายแบบ คล้ายๆลายไม้นะ ผมว่าเขาโอเค แล้วก็ ขอเวลาซักทำความสะอาดนิดนึงนะครับ น่าจะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนี้ เขาเหมือนกันครับ ตัวนี้ดีไซน์ไม่ต่างกับตัวหน้าโลโก้เลยนะ เขาให้นี่ที่ช่องวางแก้ว 2 ช่องนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนช่องเอกสาร 2 ช่องด้านหลังนะครับ ผมว่าเวลาเดินทางต่างจังหวัดนี้น่าจะสบายนะ แล้วก็เวลาขึ้นลงก็นะครับ ค่อนข้างโอเค เพราะว่า ด้วยสรีระเขาจะออกตัวสูงนิดนึง นะครับ เพราะว่า Prerunner ชื่อของเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นตัว Prerunner ถ้าเป็น Isuzu เนี่ยก็จะเป็น Highlander นะที่เป็นตัวยกสูงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ไฟนิดนึงนะครับ ด้านท้ายนี่ เขาติด Carryboy มาแล้วนะครับ แล้วก็ติดแม็กไลเนอร์มาแล้ว พอถ้าเราเปิดตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมาก็สภาพภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะ แล้วก็จะมีฝุ่นมีอะไร นิดๆหน่อยๆนะครับแม็กไลเนอร์เป็น Toyota มาแล้วนะ แล้วก็ติด Carryboy นะครับ นี่เรามาดูเม็ดอาร์คก่อน อ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ คันนี้ด้านท้ายไม่โดนชนมาแน่นอน นะครับ ตรงนี้ด้านท้ายเขาไม่โดนชนมาแน่นอน สภาพถือว่าโอเคนะครับ กับราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อสดทางผมไม่เก็บ VAT แล้วนะ แล้วก็ถ้าลูกค้า จะซื้อเป็นแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 84 งวดด้วยกันนะ แล้วก็ พิเศษเลยคันนี้ก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะครับ ผ่อนตกต่องวดเนี่ยก็ประมาณ 7-8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โทรมาทักทายมาเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดการผ่อนชำระให้นะครับ แล้วก็พิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.99% เท่านั้น ถูกไปไหนนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษเนี่ย มอบให้ฟรีกับลูกค้านะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะครับ หรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยกัน แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานอีก 24 ชั่วโมงนาน 1 ปี สิทธิพิเศษนี้มอบให้เลยนะครับ ใครหาทะเบียนนี้ 4940 นะ <laughs> ถือว่าสวยนะ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ รถสภาพถือว่าโอเคนะครับก็ตรงไหนที่มีตำหนิเดี๋ยวทางบริษัทดูแลให้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีรับประกันเครื่องยนต์ด้วยให้ปีหนึ่งกับราคาแค่ 499,000 บาทเท่านั้นได้เป็น4ประตู ได้ แม็กไลเนอร์ได้ที่เป็นหลังคาแบบนี้นะเป็น cab แบบนี้ผมว่าที่เป็นหลังคา Carryboy แบบนี้ผมว่าโอเคนะอย่างน้อยหนึ่งถ้าลูกค้าจะเอาไปแบบใช้เดิมๆก็โอเคจะเอาไปแต่งก็ น่าจัดไปอย่างน้อยหนึ่ง ติดแม็กนะครับใส่แม็กใส่ล้อหรือลูกค้าอยากบอกว่าอุ้ยผมขอเดิมๆดีกว่าแซมผมก็ว่าโอเคนะเพราะว่าด้วยแม็กเขาครับไม่ได้หนักมากเกินไปแต่ถ้าไปใส่แม็กแต่งก็น่าจะแพงอยู่นะครับด้วยลวดลายยางนะผมว่า สะพานยางนี่ลึกมากเลยนะเดี๋ยวเราดูยี่ห้อกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรอันนี้น่าจะเป็นขออนุญาตเป็นดันลอปนะครับเป็นดันลอปยางปี อะไรเอ่ยเดี๋ยวใครมาชมมาช่วยผมดูหน่อยยางปีอะไรอุ้ยยางปี22ครับแต่ยางปี22นี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่เปิดแฟลชไปเลยยางปี22นะครับยางใหม่ๆรถสวยๆนะครับใครสนใจติดต่อทักทายได้นะครับบริการ ตลอดนะครับทักทายเข้ามาในส่วนของข้อความก็ได้หรือจะโทรหาผมก็ได้ตลอดได้ครับโทรได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะไม่ได้พลาดการติดต่อจะไม่ได้พลาด การรับชมเนาะ <laughs> เพราะว่าบางทีมีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะกับราคาสภาพรถนะครับใคร คอมเมนต์มาหน่อยก็ได้ว่าอยากให้ทำแบบไหนอยากทำอะไรอยากดูตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้นะครับถ้าในโกดังสต็อกมีก็เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับวันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีไงก็โทรหาผมส่วนตัวก็ได้ขออนุญาตฝากเบอร์ยังไม่ฝากเบอร์เลย083นะครับ440 2297ย้ำอีกรอบนึง083 440 2297นะครับสามารถโทรหาผมติดต่อได้ตลอดเลยยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Revo Prerunner ราคา 499,000 บาทคันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนเจอกันใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ